กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านนะพบพ้อกับช่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึมๆอีกได้มันนี้พี่น้องเอ้ย ครึมๆคือฝนสิตกอีกแล้วมันนี้ก็ได้บรรยากาศเนี่ยโอ้บ่อำนวยเลยจ้า บรรยากาศครึมผ้าครึมฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละแม่ปุ้งก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยงนะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่าแม่น้องอาเนยสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีพี่น้อง แม่ปุ้งสิมาเฮ็ดอันเมนูตอนเที่ยงเนาะสิแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดที่เมียจื้นกับป้าสนีไปหาแหละเนาะ มื้อเช้านี่แกงบ่เบิด จงไว้กินเพลนำพี่น้องเอ้ย กับในกระตาก็มีหน่อยหนึ่งเนาะ เห็ดอันนี้น้องนัดก็บ่ตายบ่ไปหาตัวนี้ ฝนตกบ่ น้องก็เลยซอยเห็ดกับพี่น้องเอ้ย สิแกงเห็ดเนาะ เห็ดคอนพี่น้องเอ้ยเกิดธรรมชาติแหละเวลาฝนตกมันสุ่มมันก็ สิออกเนาะเห็ดนี่ก็ได้ ออกตามคอน คอนจิกคอนห้างแล้วก็ ตอติ้วแน่เนาะพี่น้อง ฝนสิตกบรรยากาศมันนี่ครึมๆ ครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ ครึมๆก็สิไม่ล่มเลยจักหน้อยเนาะมันนี่ ป้าสนีปลูกมันก็สิบ่เมื่อยปานใดดอกแบบว่า <laughs> มันบ่แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาน้องอาเนยบ่ได้ไปมื้อนี้ บ่ได้ไปปลูกมันซอยเพิ่นเนาะ น้องข้ามไปก็เลยเอาน้องไอคิวซอยกันกับแม่ใหญ่จื้อแน่เนาะ น้องนัดก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยนอน เพิ่นปวดหัวคือสิเป็นไข้เป็นหนาวเพิ่นน่ะ แกงกันมาเลยกับซ้ำ <laughs> จักหน่อยกะ ตอนนี้ก็เดือน4เนาะพี่น้อง เดือน4ลาว เดือน5เดือน6เดือน5ข้อหาเดือน6นี่ก็เฮ็ดออกแล้วพี่น้องเฮ็ดปวก สิได้ไปหาเฮ็ดน้ำหมูอยู่บ่ปีนี้เนาะ ถ้าฝนตกแล้วเปื้อนพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเลอะไหลเหลือดเนาะไปใส่กันยากแบบมันลมมันเล่มแบบโอ้ย ย่านเลี่ยน ฝนใหม่ผ้าใหม่ ทางกับเปื้อน ยากสิไปหาไปสั่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ถาเพิ่นแต่ละเพิ่นมาเนาะ แม่ปุ้งก็ได้ เลือกเฮ็ดซอยล้างแกงถาเพิ่น เบิดแซ่บน้ำเฮ็ดคอนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดธรรมศาสตร์บ่ได้แม่นเฮ็ดปลูกเนาะ แซ่บสุดๆเลยพี่น้อง แกงใส่ผักติ๋วอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้องอาเนยหายหิวนมเลย หิวนมบ่นมเพิ่นเบิดได้นมบ่มีซ้ำ ยังบ่ได้ไปเบิ่งให้เพิ่นซื้อให้เพิ่นซ้ำ ตาหัวแตกกันเลย อยากนอนบ่ สาวขี้ดื้อก็ขึ้นมาซอยแม่พี่น้องเอ้ย น่าสิแกงเฮ็ดมาให้ปลาลุงกินบ่ลูก โดยวันนี้
เลย
สวัสดีปลาลุงก่อนสวัสดีปลาลุงก่อน สวัสดีปลาลุงก่อนแม่สิเฮ็ดให้มามาพร้อมกันกับแม่มาปินสวัสดีปลาลุงยิ้มหวาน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 นี่
ปะลุง แม่ใช่ไหมแม่
เออแพงน้องกับแพงเออแม่สิเลือกให้เจ้าเด้อ
แม่
เอาลูกเอาแม่เอาผักลูกเอาผักอ่ะ ได้ เอาทีมสลดลูกได้เลยค่อยล้าง ซอยไม่ลูกซอยกันปลาลุง <laughs> จะได้กินไว้ แม่จื้นว่าเฮ็ดตกตารางบ่จะเด้อว่าซั่น ตกอยู่แล้วแหละผู้
แล้ว
อืม
ข้ามาตอน
อืม
เอาแรกตอน
อืม ตกตารางเบิดแล้ว พอลูกบานนี่พอแล้วเอาลงเอาลง เออแม่สิเลือกให้ลูก อีลาไปเลือกเองอ่ะเลือกเอง
แม่เรียนแม่ เนี่ยฮะเด้อ
ยิ้มหวานให้ปลาลุงมังก่อนยิ้มหวานก่อน
ฮะปาได้ลุง
สบายดีเด้อปลาลุงคนเนาะ
คอยดีเด้อ ยังบ้างเด้อ ฮะปาฮะเนี่ย
สบายดี
จะไปดีไปเรื่อง
มาแกงเห็ดน้ำเนยเด้อวันนี้ลูก
ดูให้น้ำหน่อยได้ เอาไปกินได้
อันนี้สิแกงเห็ดตอนเพลตอนเที่ยงวันนี้ โอ้มันสิบาทมือเลยลูก
แม่โอ้ย
เลือกเอาอยู่กระตาลูกเลือกเอากระตาขึ้นมาลูกล่ะ
แม่ให้หลักไปแม่
เออเลือกเอามาลูกเลือกเอามาเบิ่งว่ามันตัวใดมันขี้ดินบ่มีบ่อีนั่นใดอันเด้ มันไปผักนั่นน่ะตีลูก เลือกเอาเบิ่งตัวใดบ่มีตีนนั่น
นี่นี่นี่ นี่
นั่นใส่
ให้ใช้มือหน่อย
นั่นใส่ให้แม่เบิ่งดู
แม่ให้ป่าได้ไหม
เออปาดอันก้นมันออก เออ <laughs> แม่กับลูกซอยกันปลาลุงปีนาหาปลาลุงเด้อลูกยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้ปลาลุง มันสิบาดมือจ้ะลูกอุ้ยอย่าอย่าอย่าด้วย
แม่บาดแม่ไม่แม่ไม่บาดลูกแม่
อย่าอย่าลูกอย่า
แม่บาดกินแม่ไม่บาดกินมัน
เลือกมาแม่สิปาดเลือกมาลูกเลือกมา
แม่ไม่อยากบาด
มันไม่ได้อารมณ์แบบนี้ละปาดอันนี้ดิ นี่เลือกมาใหม่เลือกมาใหม่แม่ปาดเลย
อยากบาดได้ แม่ไม่เจ็บปวดหัวอยู่
โอ้ยสาวหัวแตกกระล่างถ้วยพี่น้องเอ้ยฮะ เมื่อกี้นี่ <laughs> อันไปเหยียบอันคุ้มไม้แตกกันได้พี่น้อง หนีบตีนเพิ่น <laughs> หายออกมาได้ <laughs> สวัสดีปะลุงไหมลูกล่างถ้วย ถูถูถ้วยนี่ เอาถ้วยนี่เอา ถูถูลูกถู
อยากเอา
นั่งถูเก่งเกี้ยงพุ่น สุดกับพ่อสุดพุ่นเออ เห็นได้อยากเห็ดเนาะ อีลาอยากเห็ดว่าซั่น อีลาคนดูเนาะ <laughs> เซลลอนเอ้ยเบิ่งอันเนยล่างถ้วยเด้อเซลลอน อันเนยสิยิ้มหวานนะบัดนี้น่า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  ล่างลูกล่างล่างล่าง
ไม่ใช่เรื่องนี้
เซลลอนก็เบิ่งอันเนยแล้วเซลลอนกันนะ เซลลอนกับมุ้ยเบิ่งเนยล่างถ้วยเลยเด้อ ถ้าหัวแตกนะนะลูกอย่าเฮ็ดนะนะลูก ถูนะแม่ถูดีๆหมอแม่นะ <coughs> จองแจงกระล่างมา นี่พี่น้องเฮ็ดมาน้องเนยสิแกงเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย มึงดูผู้ เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย อาญะอีผู้หมอกับหมอบักใหญ่พี่น้อง โพดโพ ถูเก่งเกี้ยงเด้อลูก เออป้าแต่สุดงามสุดหมอลำเรื่องบ่ เออ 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 ล้างจองมาให้แม่นะแม่สิขลุ่นแกงเฮ็ดนี่ ล้างมาให้แม่เด้อจองกันเด้อ พี่น้องพดรวยๆป้าลุงเอ้ย พดรวยๆเลยแกงเฮ็ดแม่น้องอาเนยเนาะ เฮ็ดบดคอนพี่น้อง โดย โดย พี่น้องเนยสิไปเก็บผักอันนั่งตู้มาใส่กับพี่น้องเอ้ยอยู่สวน
เป็นไงอันเนยลายเลย
สิปรุงอะไรปะลุงเอ้ยบัด พอเนยเตรียมย่อให้ลงก่อนเนี่ย พอเนยนี่ <laughs> ใส่ผักนั่งตู้ลงไปพี่น้องเอ้ยปรุงลงมา
น้องรักน้องรักน้องตู่
โอ้ร้านสาวก็อาบน้ำน้องสาวหัวแตกนั่งทางเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตู่อีตู่
แป๊ดเด้อนั่งทางเย็นสบายปะลูก
สบาย
สาวนา นั่งทางเลยสาวหัวแตก
แต่เพิ่นตู่
อาเนย นั่งทางคงหมกคงหมกเห็นแต่คอ อู้อาอาเอาสักเพลงอีหยัง โหขี้ดื้อว่าเอาตลอด
เจ็บปะลุง
เด้ออาบน้ำน้ำเนยเด้อ
มันน้อยแด้
เย็นสบาย แม่ปรุงซิมแกงเฮ็ดกับปะลุงเลย ก็เสียงรถพญายจอยมาเสียงรถไทยมาเลย แซ่บๆปะลุง อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะสำหรับพระจากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อจ้าฝากให้กำลังใจแม่ปุ่งเนาะสบายดี